เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งพระท่านก็จะพิจารณาอาหารเสร็จแล้วเดี๋ยวจะให้พรนะโยม พอดีวันนี้ก็ฉันเร็วให้พรเร็วเพราะว่า เดี๋ยวอาตมาภาพต้องออกไป ใน งานที่มัตพุทธ เป็นบริษัทขนส่ง ก็ทำการ ออกรถ เป็นรถไฟฟ้า เพื่อใช้ในการขนส่งสินค้า ก็ให้ไปให้โอวาท ก็เลยได้พิจารณาเป็นธรรมะมาฝากพวกเราในวันนี้ เปรียบเทียบคนกับรถ คนกับรถก็หมายความว่าบางทีเราเห็นรถแข่งกัน ในสนามแข่ง แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้เพิ่งมาแข่งกันวันนี้ รถในสนามแข่งที่แพ้ชนะกันได้ด้วยความเร็วด้วยสมรรถนะ หรือแม้กระทั่งความชำนิชำนาญช่ำชองของผู้ขับ ที่เราเห็นแข่งวันนี้เนี่ย เป็นเพราะว่าเขาเตรียมการมาก่อนหน้านั้นนาน ทั้งรถก็จะต้องมีการออกแบบมีวิวัฒนาการมา ดีไม่ดีก็เป็นร้อยปี ในแต่ละรุ่นในแต่ละยี่ห้อ ทั้งตัวบุคคลก็ต้องมีการฝึกฝนมานาน อันนี้ก็หมายความว่า ในเหตุปัจจัยภายนอกที่เหมือนกัน รถที่เราทำมาดีคนที่ฝึกมาดี กว่าเขา ก็มีโอกาสชนะมากกว่า เมื่อลงสนามจริง อันนี้ให้ธรรมะอะไรเป็นข้อคิด บางครั้งเรามีการแข่งขันกันในโลกนี้ในสังคมนี้ เราสู้เขาได้สู้เขาไม่ได้ หรือว่ามีผลเป็นบวกเป็นลบประการใดก็ตาม การแข่งขันมันไม่ได้เกิดเพิ่งเกิดขึ้นในวันนี้ การแข่งขันนี้มันมีมาก่อนแล้ว หรือพูดง่ายๆก็คือ อุปนิสัยวาสนา บุญกุศลที่ทำไว้ แต่ปางก่อน ส่งผลให้มีการแข่งขันแพ้ชนะกันในวันนี้ แต่ว่าในทางพุทธศาสนานั้นท่านก็ไม่ได้ให้น้อยเนื้อต่ำใจ ก็เปรียบว่า แม้ว่าแพ้วันนี้วันหน้าก็จะชนะก็ได้ ก็ให้ทำกรรมในปัจจุบัน ให้ดีขึ้น เรียกว่ากรรมปัจจุบันมันแซงหน้ากรรมเก่า หรือตัด วิบากกรรมเก่า ได้ถ้าเรามองเห็น เส้นสายของกรรมว่ามันมี ความบกพร่องความผิดยังไง เหมือนถ้ารถมันมีปัญหานะคนฉลาดเขาก็จะมองเห็นว่ามันออกแบบ บกพร่องอย่างไร แก้ไขได้มันก็ไม่เป็นปัญหาซ้ำๆเดิมๆแต่คนเราในปัญหาอะไรที่มันเป็นปัญหาซ้ำๆเดิมๆมันเกิดจากความคุ้นชิน หนึ่งก็คือไม่รู้ว่ามีปัญหาสองคือรู้แล้วว่ามีปัญหาแต่แก้ไม่ได้ก็เพราะ เราไม่เห็นโทษของมัน สิ่งใดที่เราเห็นโทษของมัน เราก็จะสามารถดับสามารถแก้ได้ อันนี้ก็เป็นข้อคิดนะอุปมา คน กับรถ การแข่งขันในชีวิตคนชีวิตรถ ไม่ได้แข่งขันกันแค่วันนี้มันมีของเก่ามีความเป็นมา วันนี้ญาติโยมมาทำบุญก็ขออนุโมทนาให้มีความสุขความเจริญ